น่าจะดีแล้วล่ะ
ปลดไปแล้วถูกไหม ถูกไหมคนดูเพราะว่ามันมีรอบนึงอะผมปลดผมปลดไปแล้วถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยผมก็ ที่ผมอ่ะแล้วทีเนี้ยผมก็เลยบอกว่าที่ผมไปขอเงินไอ้ลุงแม็กอะแล้วลุงแม็กให้เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ไปขอที่ไปอยู่ไอ้แลนแดงอะจำได้ปะแล้วลุงแม็กเขาให้เงินมาให้ผมไปเที่ยวผู้หญิงอะจำได้ปะแล้วผมไปแจกทิปผู้หญิงอะพีอาร์ ผมก็เลยบอกว่าผมจะโดนแบนได้ยังไงผมยังเข้าไปอยู่เลยแต่อาติบอกว่าผมโดนแบน ไม่มัน ผมไม่ได้โดนแบน
ไหนวะฮึมไหนวะ
ผมยังบอกอยู่เลยจะมาโดนแบนได้ยังไง
ไม่
ไหนอะพี่ไหนอะ
หายแล้ว
มันมีรอบหนึ่งผมเขา
ฮึมไหนวะ
ยังขับไปหาพี่เปาอยู่เลยแล้วอยู่กับเขาอยู่กับคนชื่อจากัว ที่มันนั่นนี้ผมอะ
อ๋อจากัว
เห็นไหมที่มันแอคใส่อะ จำได้ปะ
มากลับมากลับมากลับไม่มีอะไรแล้ว ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย
อืม ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้โดนแบนจะมาโดนแบนได้ไงเขาคิดไปเองเว้ยอย่างนั้นน่ะ
ตกลงมันจบไม่จบเนี่ย
อืมแต่จริงๆอะผมคิดว่าแบบผมก็ไม่ได้อะไรกับเขานะแต่เขาแบบมันมันพูดคือ
พี่มาลีฝากฟังเพลงใหม่ผมได้ไหมครับ
ไปไปแล้วเลยไปแล้วเลย
ใครฟังมันก็ไม่โอเคหรอกถูกไหมล่ะ
ชื่อเพลงพี โอ วี feat สองเอ็กตาซ
คือเราไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับเขาอะเขาไม่ไม่จะมันไม่มัน
ี
มันพูดอย่างนั้นผมก็แค่แบบ เซ็งหน่อยครับ แบบ มัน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  มันไม่โอเคสำหรับผมเฉยๆแล้วผมก็จำฝังใจด้วย
โอเคกูกูตาย
แค่นั้นเอง
ไอสัตว์
ไอเบิร์กแล้วกับมึงได้เรื่อย
ตอนนั้นพี่เปาไปไป
นั่งคนขับ
ผมเล่นสตาร์นี่แหละ แล้วพี่เปาอ่ะมาหาผมบ่อยที่นี่ผมมาอยากไปหาแกบ้างเพราะว่าผมจำได้คนอ่ะคนรู้ว่าตัวรู้ว่าตัวเองโดนใบแดง
ถ้าพี่ซามเอามาขายเอ เอ็ม ดีก็ได้นะเอ เอ็ม ดีรับเด็ก
อ่ะแล้วคนแล้วเราจะเข้าไปทำไมอ่ะถูกปะล่ะ
กระเป๋าอะไรครับ
เราโดนใบแดง แต่อันเนี้ยผมไม่ได้โดนใบ ผมโดนปลดเอ้ยใบลิมันหลุดเพราะผมไม่ได้เข้านานผมเข้าไปก็ตั้งแต่แบบ
ทำไมหรอ
อันนั้นแล้ว
อ๋องั้นเดี๋ยวค่อยแบบเทรดให้เพื่อนไปก็ได้
อืมผมก็เห็นเพื่อนผมก็
เดี๋ยวไว้ตั้งตัวได้ค่อยคืนพี่ซาม
เงียบลุงแม็กก็เงียบผม
ได
ชิ
ก็เลยแบบ
้อุ้ยขอบคุณมากนะหยี
วๆครับ
แบบไม่รู้ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงว่ะผมก็เลยแบบ
ไม่เป็นไรเอ็มดีเหมือนกันครับ เป็นไงเท่ปะล่ะ
โอ้งานเฮิมแม่มึงไม่เห็นงานเฮิมที่อะไรกระลาดกลาง เออผมก็เลยแบบไม่ไม่เห็นเพื่อนผมแบบ
พี่ไม่อยู่ในเหตุการณ์
มันเงียบอะลุงแม็กเขาก็เงียบเขาก็ ผมจะเป็นคนติดเกรงใจไงแล้วผมไม่ได้เกรงใจใครนะผมเกรงใจเพื่อนผมด้วย คือเพื่อนผมอะอยากให้จบกันและอยากเห็น story ดีๆอะส่วนผมอะผมก็ไม่อยากขอโทษอะผมไม่ชอบขอโทษอะ เออคือคือกูกูไม่ได้ผิดอะไรอะทำไมกูต้องขอโทษอะเข้าใจปะ ไม่ใช่มึงหรอที่มาต้องมาขอโทษอะ อืม คือใจผมอะผมไม่ได้อะไรเลยเว้ยมันจำฝังใจตั้งแต่ตอนนั้นเว้ย คือกูเข้าไปอะกูไม่ได้วุ่นวายกับพวกมึงอยู่แล้วกูเข้าไปกูไปหาพี่กู ถูกปะ มึงทำอย่างนั้นเหมือนมึงใช้สิทธิ์เจ้าของประเทศแล้ว มึงลืมไปมึงก็เป็นเจ้าของประเทศนั่นแหละ มึงหรือลุงแม็กกูยังไม่รู้เลย ถูกปะถูกปะ อืมผมก็เลยจำมันแต่ตรงนั้น
อ่ะ แล้วมันจบยังไงอ่ะ
เลยจำมาเรื่อยๆว่าแบบ
อ่า
อืม แย่แย่
อ้าว
ก็ทีเนี้ย เอามาเป็นเสร็จเลยก็เลย คุยกันเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับผม เขาก็เลยบอกว่าแล้วเขาไม่คิดแบบไอ้นี่ด้วยไม่คิดว่าจะได้ยินจากปากผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่ไปด่าเขาอะไรอย่างเงี้ย เลย บอกว่ามันไม่มีใครโอเคหรอกครับ ลองให้ไปพูดกับผมไปพูดกับคนอื่น
ปูปูเรียกหนูทำไมน่ะหนูมาฆ่า
เปล่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวปู่มา
ที่จะเข้าเมืองดิ อ่ะสมมุติคนดูมีเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วผมไปบอกเพื่อนๆโอ้ยเพื่อนเลื้อนไม่ต้องให้มันเข้ามาหรอก
มันระบายมันระบายมันระบายปล่อยมันระบายไป
มันรู้สึกยังไงอ่ะ
เราแต่กลาดเราก็มีลมมีคนละ
ก็เด็กตัดมาให้ดูทุกคนก็เห็นถูกปะ
ไอตะเมื่อวานทำไมไม่ช่วยกูที่งานบิ๊กเมาน์เทนกระเทยลากกูไปอมกระจูไม่พอเอาตังกูไปซื้อ
อืม ผมก็เลยเห็นเพื่อนผมแบบเงียบลุงแม็กก็เงียบเออผมก็ ผมไม่อยากแบบค้างคาอะไรแล้วคือเราได้พูดไปแล้วอ่ะเราได้พูดหลาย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 ๆอย่างไปแล้วมันก็
ทำไมซ้อมมันมีหลวงวะ
อืม ก็อยากให้คนดูลองไปฟังลองไปถามเขาดูก็ได้ลองไปฟังจากปากเขาก็ได้ อืม เขาก็ขอโทษผมผมมาเออผมก็เลยเออผมก็ขอโทษเหมือนกัน
บอก
แค่นั้นเองครับก็เลยจบ ก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับ อย่าหาว่ากลับไปเลียปากอะไรกันอีก
มันบอกมาแล้ว
อืม เป็นแค่หน้าเพื่อนด้วยแล้วก็หลายๆอย่างแก่ลุงด้วย
เอาปืน ไม่ได้ดิไม่ได้
ไม่แค้นได้ไงดูมันทำ แล้วลุงจะมาไหมเรื่องลุงอากู spoil เลยเหรอหรือว่ายังไง ลุงพูดไปยังอ่ะหรือว่าถ้าลุงพูดไปแล้วกูถึงจะพูดถ้าลุงยังไม่พูดกูก็
คนกูสวน
ยังไม่พูด
มันดีกันแล้วก็จบแล้วเอาตรงนะสาระแล้วดีกันแล้วไม่ต้องไปอะไรหรอก ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะพูดแค่ผลลัพธ์พี่ไม่ค่อยถ้าถ้าถ้าเป็นพี่ส่วนมากสังเกตดูพี่จะค่อยพี่จะพูดแค่ผลลัพธ์พี่จะไม่ค่อยพูดแบบเราคุยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีปัญหา
ถ้าเป็นพี่นะ
ไฟฟ้าโรงเรียนมาขับดูผมไม่มีรถ ค่อยขอมันก็ได้เออมันไม่น้องพวกน้องๆที่ไปคิดไม่ซีเรียสหรอก
แต่ดีกันแล้วจบแล้ว จิ้งเหลนเขียวจิ้งจกอ้วนส้นตีน <laughs> เหี้ย
พวกออดี้อะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
พูดแล้วใช่ไหมเออโอเค
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสมัยตาเข้าไปใหม่ก็โดนดูหมิ่นงูโนงี้งั้นสารพัดแม่
ครับ
ถ้าโกรธใครจริงจะจะไม่ง้อเลยจบแล้วเคลียร์แล้วจะมันต่อ
งทำเหมือนเป็นพระเอ
อืม
เออให้มันระบายไปให้มันระบายไป
แต่สำหรับลุงแม็กอะผมอะไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรเว้ยผมเฉยๆเว้ย เข้าใจปะผมแบบไม่ได้มีอะไรกันกับเขาอะ ไอ้ที่ผมแซะผมมันนั่นน่ะผมทำแบบแกล้งแบบ เล่นอะมันตัวผมไม่ได้มีอะไรกับเขาอยู่แล้วอะ แกวางตัวเป็นนะลุงอะ พูดเป็นวางตัวเป็นให้กำลังใจคนเป็น เปรียบเทียบเหมือนพี่เฉินนะแต่ถ้าไม่มีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแบบอะไรอย่างเงี้ยแกก็ดีเหมือนพอๆกันกับพี่เฉินเลย เหมือนป้าผมอะ มีแต่กูเนี่ยไม่ดีอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย ทะลุถุงยางไม่เกิดแน่ ร้อยพ่อพันแม่ คือผมเข้าไปตอนแรกอะกะเข้าไปเล่นกับพี่เปา
ตีไม่เคยผิดเขาถูกเสมอเป็นแบบนี้มานานวันนั้นเข้า ที เอส มาเคลียร์มันก็บอกว่าตัวเองไม่ผิดคิด
หรอ มันแล้วแต่มันแล้วแต่คนละมุมมองอะครับ ใครจะว่าตัวเองผิดล่ะถูกปะผมอาจจะผิดก็ได้ถูกไหม อืมมันคนละมุมมอง มันต้องใช้เวลา แต่สำหรับผมมันใช้เวลากับผมมันยากนานหน่อยนิดนึง
มันโกรธใครมันโกรธใครจริง
เมื่อวานเราเจอกันเห็นบอกวันนี้มีไรบอกผมเดี๋ยวผมช่วยที่งานตอนกูโดนกระเทยลากไปอมกรา
เออก็ยอมไปเรื่องเธอกระดอมหมิ่นไหมล่ะ ถ้าหมิ่นแสดงว่าเขา เข้านั่นแหละข้างหลังแล้วคนดูก็เอาต่อเขา
SMD อ่ะที่ที่ที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แบบอันสูตรอ่ะแบบหนูแบบ
นี่ไงกรอบแบบกรอบเนี่ย
ก็เป็นกำลังใจให้มัน
ใครจะชอบดูเท่งโหน่งก็ชอบไปผมชอบดูหม่ำ
ก็เป็นกำลังใจให้มันพี่เองก็ไม่มีอะไรพี่เองก็นั่นแหละ คอยแบบ พี่เป็นพี่ชายไงพี่ก็
พี่จะเปลืองบัตรเองนะเนี่ย
ห่างๆห่วงๆอะไรอย่างเงี้ยแหละอืมพี่เข้าใจไม่เป็นไรหรอกเฉย
ๆของมันมา
ของใครรถใครเนี่ย
ไปแอบขโมยมาเออกูไปขโมยมาที่เลน
ไม่ไปฟ้างอนไปฟ้างอนคันนี้ไม่ทำขับ
ก็ครับ
ขอเบอร์พี่ไว้
แค่ตอนมันพี่เปากินชาบาลียี่ห้อนี้บ่อยใช่ครับ ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาครับ
อะไรมา
วันนี้เนี่ยผมขอเข้า
สวัสดีครับพี่มุกสวัสดีครับพี่เอ็มเจ
ต้องใช้เวลาใช้เวลาใช้เวลา
จะมาเจาะไข่แดงน้องพี่หรือเปล่า
ไม่มีครับ
แล้วตอสอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ตอสไปเอารถไปคืนเขาอยู่
ใช่หรือ
เปารักตอสมากกว่าคนอื่น อืม ไม่รู้ว่ะ มันรักพี่
ตัวนั้นแก๊งหญิงล้วนเหรอ
ครับสวัสดีครับผม
หนูไม่ได้บอกหวัดดี
มันรักมันมันก็รักพี่มั้ง ก็ไม่ผิดหรอที่พี่จะรักมัน เออ
ครับพี่ไม่เสีย
มันรักกูอ่ะกูก็รักมันก็ก็ไม่ผิดอ่ะกูผิดเหรอ
คิดอะไรครับไอคิดอะไรมากไปหรือเปล่าครับไอปืนระยะบูท
เออ
ปืนระยะบูท
ก็มันรักกูอ่ะ
อยากแพ้เว้ย
ใครวะเองเหรอ
ไอสัตว์
เองเหรอน้อง
เราผ่านอะไรกันมาเยอะเว้ยมันเราไม่ได้ผ่านมาเฉพาะแบบเสียไม่ได้เราแบบ
ใครอะ กูค้างคาแล้วเงียบไปคือ
เรา อย่างที่พี่บอกแล้วว่า เราก้าวข้ามผ่านเรื่องสปอนเซอร์อะไรมาไกลกันแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย อืม
เอ้า
ชนะครับเผื่อชนะ
ไหวปะวะ
ชนะ
เรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องมีผลประโยชน์หรือเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวก็ได้ครับแชทอันนี้พี่พูดตรงๆนะ อืม
พี่โยครับหนึ่งศูนย์นะครับ
มันก็ผ่านอะไร
ใครกระทืบยายแก่นี่นี่
มาเยอะ